ต่อไปหมู่เจ็ดบ้านทานน้ำทิพย์ครับ
โอเคครับเอาไปคนได้เอา อันนี้คาคาคิ้ว เอามามาใกล้ๆครับ โอเคครับ
เอาเอาเอาผู้ผู้ใหญ่เอาอีกอีกคน
อยู่ได้ห้าวันคนที่ตายขึ้นมา ตายศพแรกกันนะโกลก แล้วก็ศพที่สองที่มาจากอะไรราชบุรีตายในรถไฟก็โกลก แต่ผมสัมผัสโควิดครั้งแรกที่โกลกแล้วก็ปิดหมู่บ้านครั้งแรกที่โกลก ก็ให้ปิดชุมชนอริสราแล้วโกลกเส้นทางปาลีก็มาตามไปว่าแวะมาซื้อของหมดพอปิดด่ากันทุกวันโดนด่า เอาลวดหนามไปตั้งมันก็รื้อเต็นท์ไปตั้งมันก็พังหมด นะครับ ออกจากโกลกไปเมืองยะลาไปเจอมารากัส ซึ่งก็ระบาด จากโยนั่นไปไปไปมารากัส ผมไปปิดมารากัสตอนแรกมาบอกแกอัดที่หมายหมดปิดจนด่าเอาท่อไปวางแกก็รื้อทิ้งเต็นท์ไปวางก็พังหมด สุดท้ายต้องไปเดินเอาชุมชนมา ร้านน้ำชาในรอบมารากัสบอกถ้ามารากัสมาคุณอยากขายปิดทั้งหมด ปิดจนเขาก็ต้องถอยเข้าไปอยู่ในมารากัสเองจนคุมตรงนั้นได้ เดือน
ครับต่อไปตำบลสุวารีนะครับหมู่สองบ้านตะโหนดครับ
ที่จะใครไปฉีดได้แล้ว นะครับที่ผมศึกษาข้อมูลทำไมต้องเอาผู้อาวุโสครับเพราะว่า คนที่ที่เสียชีวิตจากการศึกษาแล้วร้อยละเก้าสิบถือว่าได้รับวัคซีน นะครับคนที่รับวัคซีนแล้วตายโอกาสน้อยมาก ครับน้อยมาก ก็เลยต้องการว่าหนึ่งผู้อาวุโสสองผู้เป็นกลุ่มโรคนี้ ให้ไปรับวัคซีนเสียก่อนเพราะชุดนี้ถ้าอยู่โรงพยาบาลแล้วอยู่นานนะ บางทีอยู่สองเดือนสามเดือนครับเลยทำให้เตียงมันไม่ว่าง นะครับฉะนั้นวัคซีนก็ยังเป็นสิ่งที่ต้อง แล้วก็ให้เขารู้ว่าเนี่ยอะไรกินได้มั่งที่ดีคือมะนาว นะครับก็ว่าให้กินวิตามินซีวันละหนึ่งพันกรัมก็คือกินแบล็กมอลหนึ่งเม็ดคือหนึ่งพันกรัม กินมะนาวไว้ละหนึ่งพันกรัมกินได้เป็นสิบลูกยี่สิบลูกมันต้องคั้นเยอะมาก น้ำผึ้งรวงน้ำอุ่นครับนี่เป็นสูตรที่ป้องกันเลยออกกำลังกายเว้นระยะห่างปฏิบัติตามกระทรวงสาธารณสุขแล้วไม่เป็นโรคแน่นอน นะครับ แล้วก็เรื่องของการให้เป็นหมู่บ้านสีฟ้าก็ต้องการให้เป็นหมู่บ้านตัวอย่างนำร่อง โดยใช้กลไกของนี้ของอ่า อี โอ ซี อำเภอ ในการวางมาตรการนะครับ ต้องการให้หมู่บ้านสีฟ้าเพิ่มเรื่อยๆไม่ใช่ลดลงนะต้องการให้เพิ่ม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 ถ้าเพิ่มได้เมื่อไหร่ครับโรคก็จะลดลงไป เพราะตอนนี้ วิธีการที่ดีที่สุดที่เขาศึกษาคือการฉีดวัคซีน นะครับ ตอนแรกวัคซีนจะขาดตอนนี้คนว่า